ข้อที่ 5 ของวันนี้นะคะ ถามว่าเด็กคลอดออกมาแล้วเสียงดังเนาะปลายมือปลายเท้าเขียว เมื่อ suction แล้วส่ายหน้าหนี heart rate 90 ครั้งต่อนาที Apgar score เท่ากับเท่าใดเนาะสำหรับช่องทาง Facebook นะคะพี่บิวตี้ขออนุญาตข้อนี้แจกหนังสือสรุปมารดาทารกนะคะ แจกฟรีแต่ว่าออกค่าส่งเองนะ เป็นหนังสือเล่มเก่านะคะ เป็นเล่มสรุปนะ เล่มสรุปที่มีประมาณ 60-70 หน้า เป็นเล่มเก่าที่ปกสีเขาเรียกสีชมพูอ่ะ ถ้าใครเคยติดตามพี่บิวตี้จะเคยเห็นแน่นอน ลืมแล้วเนี่ย ตัวเองแจกข้อไหนบ้าง <laughs> ดี ไม่เป็นไรพี่บิวตี้แคปหน้าจอไว้ เอาอย่างนี้ดีกว่า บอกมาด้วยสำหรับใน Facebook นะ บอกมาด้วยว่าทำไมตอบอันนี้ ข้อนี้เอาคะแนนอันนี้กี่คะแนนมาบวกกันเนาะดีไหมเพื่อสมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรี คำตอบที่ได้ เดี๋ยวรบกวนนะคะ บอกมาด้วยนะ ว่าแบบ สำหรับใน Facebook นะที่พี่บิวตี้แจกหนังสือ เด็กร้องเสียงดังอยู่ในหัวข้ออย่างเช่นอัพเพา90 คะแนนเอ้ยไม่ใช่90 ครั้งต่อนาทีหนูให้1คะแนนค่ะ อะไรประมาณนี้ไปมือไปเท้าเขียวเนาะ ให้1คะแนนค่ะพี่บิวตี้เนาะแล้วก็เอานี้อันนี้มารวมกันเท่ากับเท่านี้ อารมณ์ประมาณนั้น สำหรับใครที่อยากติดตามพี่บิวตี้เดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลา1นาทีแล้วกันนะคะแบตก็ใกล้จะหมดแล้ว ดีชีวิตดี ชีวิตดีดี โอเคเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลา1นาทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้หาที่ชาร์จแบตกัน รกไปหมดเลยห้องเนี่ยโดยเฉพาะเวลาขึ้นเวรเช้าไม่ค่อยมีเวลาเก็บห้องเนาะ เมื่อกี้พี่บิวตี้ลืมว่าจะเมาเรื่องเงินเดือนเนาะบางคนบอกว่า สตาร์ทแบบน้อยมากเนาะแต่ว่าพี่บิวตี้ก็สตาร์ทประมาณ 15,000 นะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก็คือ สตาร์ทประมาณ 15960 อันนี้เป็นเงินเดือนสตาร์ทนะตอนนี้พี่บิวตี้ทำตั้งแต่ปี61ใช่ไหม61แล้วก็62 62ใช่ไหมวะ ใช่62 63 64 65จริงปะเนี่ย จะเกือบ5ปีแล้วไม่ใช่เกือบอะ5ปีเนาะประมาณ5ปี4ปี5ปีมัน5จะเข้า6แล้วไหม หรือพี่บิวตี้จำผิดปีไหม คือ5ปีแหละเพราะว่าปีเนี้ย5ปีนี้เพราะว่าปีเนี้ยพี่บิวตี้ต้องต่อใบประกอบหมดปีเนี้ยมิถุนาปีเนี้ยพี่บิวตี้ก็สอบรอบ2เหมือนกันเนาะตอนนี้เงินเดือนพี่บิวตี้อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม 19,600 19,600 ขึ้นมา 4,000 ตลอดระยะเวลา 4 ปี ก็ตีไปปีหนึ่งขึ้นประมาณ 1,000 แต่ว่าเงินเดือนเขาจะปรับ ปีละ2รอบ ก็คือขึ้นรอบละ500อ่ะ เออ อารมณ์ประมาณนั้น เนาะ โห อ่ะ ส่วนใหญ่น้องตอบกันคอควาย กอไก่ก็มี เฮ้ย มีทุกข้อเลยปะเนี่ย กอไก่ คอควาย งองู อ่ะ พี่บิวตี้นั่งอ่านนะ ขอไข่ก็มี สรุปคือน้องตอบทุกข้อ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองูนะ เออ อ่ะ ไหนมีใครคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไหม กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู อ่ะ ตอบอะไรดีลูก เต็มที่เลยค่ะ อ่ะ พี่บิวตี้ให้เวลาอีกนิดนึง เนาะ บางคนอาจจะพิมพ์ช้านิดนึงนะคะ เพราะพี่บิวตี้ให้พิมพ์ยาวเนาะ อ่ะ บิวตี้ให้เวลาต่อนะคะ อ่ะ ตอบอะไรดีลูก ตอบกันเลยค่ะ เต็มที่ ตอบอะไรดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกเนาะ อ่ะ ขายของนิดนึง สำหรับใครนะคะ ที่อยากติดตามพี่บิวตี้ก็สามารถไปติดตามได้นะ มี 5 ช่องทางนะคะ Facebook ชื่อว่าสอบสภา biwtynurse เนาะ แล้วก็มี YouTube IG TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า biwty_nurse ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Biwty ด้วยนะ ข้อนี้เอาจริงๆมันก็ยากอยู่นะ ยากไหม ยากแหละ น้องบอกยากมากค่ะ Biwty อ่ะเดี๋ยว Biwty หาภาพรอ เอ้า เดี๋ยว มันหายไปไหนนะ อ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวเราไปดูกันทีละหัวข้อแล้วกันเนาะ อ่ะไปไหนไปไกล มองเห็นไหม น้องบอกใกล้ไปค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาประเมินพร้อมกันนะคะเนาะอ่ะข้อนี้เนาะเขาบอกว่า เด็กคลอดออกมาแล้วร้องเสียงดังอ่ะร้องเสียงดังนะจ๊ะ เสียงดังให้อะไรเนาะร้องไห้เสียงดังเนาะ ก็คือให้หายใจนะคะ respiration เนาะหายใจเท่ากับ2คะแนนถูกไหมอ่ะคิดตามพิวตี้นะแล้วก็เขาบอกว่าปลายมือปลายเท้าเขียวปลายมือปลายเท้าเขียวเรื่อง appearance เนาะ ก็คือปลายมือปลายเท้าเขียวให้1คะแนนอ่ะ1คะแนนได้แล้วต่อไป เมื่อ suction แล้วส่ายหน้าหนีเนาะ เมื่อ suction แล้วส่ายหน้าหนี อันนี้เอาจริงๆมันก็ก้ำกึ่งเนาะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็น1คะแนนบางคนอาจจะคิดว่าเป็น2คะแนนหรือเปล่าพี่บิวตี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วนะคะปกติแล้วเวลาน้องคือ suction แล้วส่ายหน้าหนีแสดงว่าน้องมีการเคลื่อนไหวถูกไหม แสดงว่าน้องเคลื่อนไหวได้แล้วก็ที่สำคัญเนาะสำหรับเขาเรียกว่าปฏิกิริยาการตอบสนองหรือว่า grimace เนี่ยสามารถดูเรื่องร้องไห้เสียงดังถ้าร้องเสียงดังเราก็ตีให้เป็น2คะแนนได้เหมือนกันนะคะก็คือสรุปแล้วก็คือ grimace ก็คือ2คะแนนเนาะเพราะว่ามันมีร้องเสียงดังตั้งแต่ต้นแล้วเนาะแล้วก็ไอเวลา suction เนาะแล้วส่ายหน้าหนีเนาะแสดงว่าน้องเขาขยับได้ถูกไหมเขาไม่ได้ขยับแค่แขนขานะคะ จ้ะดีจ้ะ หายไปแล้วจ้ะ อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายเลยเนาะก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันสุดท้ายเลยนะคะก็คือชีพจรเนาะชีพจรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90ครั้งต่อนาทีเนาะถ้าน้อยกว่า100นะคะเราจะให้1คะแนนเนาะ สรุปแล้วก็คืออ่ะในพิวตี้วาดให้ ปลายมือปลายเท้าเขียวถูกไหม1คะแนนเนาะชีพจรได้90เนาะ1คะแนน แล้วก็ ร้องเสียงดังเนาะ2คะแนน แล้วก็น้องเคลื่อนไหวได้นะ 2คะแนนเนาะ แล้วก็ร้องไห้เสียงดัง เนาะอันนี้ 2 คะแนนเนาะสรุปแล้วก็คือ appearance เนาะสีผิวเนี่ย1คะแนน pulse 1คะแนนเนาะ grimace 2คะแนน activity 2คะแนน respiration 2คะแนนเนาะสรุปแล้วก็คือรวมเป็น1บวก1บวก2บวก2บวก2นะคะก็เป็นทั้งหมด8คะแนน ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างเฉลย งองูนะคะ ก็คือ8คะแนน โอเคสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะใน Facebook พี่บิวตี้แจกหนังสือนะแต่ว่าออกค่าส่งเองนะคะ เดี๋ยวพี่บิวตี้ขอเลื่อนดูนิดนึงคนตอบค่อนข้างเยอะอ่ะ 1 2มีน้องคนนี้คือน้องคนนี้ใช้หลักการคิดเดียวกับพี่บิวตี้เลยนะ น้องบอกจริงน้อง กะมนทิพย์นะคะชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ KAMONTIP เว้นวรรค PIAPENG ก็แคปหน้าจอมารับหนังสือฟรีนะคะก็น้องติดตามพี่บิวตี้มันครบ1ปีแล้วเนาะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเนาะ คนนี้ใช้หลักการคิดเดียวกับพี่บิวตี้คือพี่บิวตี้จะไม่เสียเวลามานั่งบวกนะว่า1คะแนนอันนี้1เรื่องนี้1เรื่องนี้2เรื่องนี้3เรื่องนี้4เรื่องนี้ได้ ไม่ใช่สิไม่ได้มาเสียเวลาบวกให้ครบ5อันว่าเรื่องนี้ ไปมือไปเท้าเขียวได้1คะแนนเนี่ยพี่บิวตี้ไม่มาเสียเวลาบวกนะแต่พี่บิวตี้จะใช้วิธีการย้อนกลับคือหักลบหลายคนสงสัยหักลบอะไรพี่บิวตี้เดี๋ยวพี่บิวตี้อธิบายให้ฟังเดี๋ยวขอประกาศชื่อน้องที่ตอบถูกใน TikTok ก่อน ใน TikTok นะคะคนที่ตอบถูกคนแรกเลยก็คืออุ้ยน้องคนเดิมอีกแล้วอ่ะน้องเฟื่องใช่อ่านว่าเฟื่องไหมลูก FAUE ไม่ใช่ เดี๋ยวเมื่อกี้ข้อ4เราก็ยังอยู่ข้อ4อยู่เนาะ เดี๋ยวข้อ5เดี๋ยวพี่บิวหาข้อ5ก่อน มันเห็นไหมอ่ะ อ๋อใช่ค่ะเฟื่องจ้าสวัสดีค่ะน้องเฟื่อง ขอบคุณนะคะที่มาติว น้องเฟื่องก็ตอบถูกนะคะข้อ5ตอบงองูเหมือนกัน พี่บิวตี้ขอหาแป๊บนึงนะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้แคปไว้ มันแบบคนตอบมาเยอะมากอะตาลายมาก ส่วนใหญ่ตอบงง อ่ะ โอ้ my god หาไม่เจอเลยตาลาย อ่ะโอเค เจอคนตอบถูกคนแรกแล้วเนาะ หนูส่งจรวดมาให้พี่เหรอลูกมันคืออะไรอะ ใช่ไหมจรวดมันคืออะไรอะไม่แน่ใจเหมือนกันใน TikTok นะคะ คนที่ตอบถูกก็คือ jajar.ap เนาะก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะลูกเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ไม่รู้ว่าส่งอะไรมาให้เพราะพี่ก็ไม่เคยติวใน TikTok <laughs> ไม่รู้ว่าใน TikTok มันมีอะไรบ้างเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมแคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมแคปหน้าจอ TikTok ตัวเองมาด้วยนะ เนี่ยพี่บิวตี้จะบอกเนาะวิธีการแบบทำง่ายมาก ของพี่บิวตี้เลย ถ้าในกรณีที่เจอปลายมือปลายเท้าเขียวพี่บิวตี้จะติด-1เนาะคือสารตั้งต้นของพี่บิวตี้นี่คือ10สารตั้งต้นนะคะแนนตั้งต้นอะ <laughs> คะแนนตั้งต้นนี่คือ10เนาะซึ่งข้อนี้เวลาพี่บิวตี้ดูเนาะ1ถ้าเจอปลายมือปลายเท้าเขียวพี่บิวตี้จะ-1เนาะ แล้วก็ถ้าเจอ heart rate ต่ำกว่า100พี่บิวตี้จะ-1ก็คือจะเหลือ8คะแนนแค่นี้ ข้ออื่นพี่บิวตี้ไม่ดูแล้วร้องเสียงดังยังไงก็ได้เต็ม2 2 2กับ2อ่ะ มันจะได้เต็ม2ข้ออ่ะจะเห็นว่าเนาะ มันจะได้เต็ม2หัวข้อเรื่องการหายใจเนาะแล้วก็พวก เกี่ยวกับปฏิกิริยาการตอบสนองเนาะ ข้อนี้พี่บิวตี้ก็คิดแบบง่ายๆเลย-1กับ-1ก็คือเหลือ8แค่นั้นเลยเนาะแบบเป็นการเทคนิคการทำง่ายๆลองไปฝึกทำหรือว่าไปเจอข้อสอบเก่าๆอะไรเงี้ยลองเอาไปทำได้นะคะ หรือว่าถ้ามันแบบร้องเสียงเบาถ้าร้องเสียงเบาพี่บิวตี้ก็ติดลบนะ-1เพราะว่าถ้าร้องเสียงเบามันได้1คะแนนใช่ไหมถ้าไม่ร้องมันได้0คะแนนเนาะความหมายก็คือว่า มันจะทำให้เราแบบง่ายแล้วก็คิดเร็วขึ้นหรือว่าบางทีมันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนแต่ว่านี้พี่บิวตี้ขออนุญาตมาแชร์เฉยๆเนาะ